นี่ปุ่มก็จะเป็นแบบมินิมอลนะฮะ มีแต่เปิดกับปิดแค่นั้น เนี่ยเห็นไหม เสียบปลั๊กแล้วนะ แต่ว่ามันก็คือแบบกดไม่หมุนเลยนะฮะ เพราะว่ามีความ safety นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองปั่นโถของแห้งก่อนนะครับ อืม มีความเหม็นไหม้ออกมาหรือเปล่า นิดนึงนิดนึงนะฮะ ไม่เป็นไร เพราะว่ามันของใหม่แบบ virgin อ่ะ
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการพ่อครัวหัวใจทางช่องพ่อครัวหัวใจและร้อยแปดแชร์นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องและทดลองใช้งานเครื่องปั่น PANASONIC รุ่น MX M สองหนึ่งศูนย์ สีเงินนะครับ ที่จะมาพร้อมกับโถปั่นของแห้งและของเปียกนะครับ <laughs> โอเค อ่ะ ก็ระหว่างแกะนะครับ เดี๋ยวเท้าความให้ฟังก่อนนิดนึงเนาะ ก็ก่อนหน้านี้เราก็ซื้อเครื่องบดสับมาใช้งานบ่อยๆนะครับ แล้วคราวนี้ไอ้สองตัวล่าสุดน่ะที่ว่าซื้อสองแถมหนึ่งอ่ะ ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ เออ หนึ่งตัวนะ หนึ่งในสองตัวนั้นยังใช้งานได้ดีเนาะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็คือไม่ค่อยดีแล้วนะครับ อืม แล้วคราวนี้ เอ่อ ลักษณะของการใช้งานเครื่องนั้นเนี่ย ก็คือเป็นแบบกำลังสั่งคัตเตอร์แบบที่เป็นพวงกุญแจเล็กๆมาอยู่นะ <laughs> เพราะหลายคนจะอาจจะรู้สึกขัดใจว่า เอ้ย เอากุญแจมาใช้ผิดประเภทอะไรเงี้ย อืม เอ่อ สำหรับโถ โถบดสับอ่ะ มันก็จะใช้งานได้เฉพาะแบบของแห้งอะไรเงี้ยนะครับ หรือของคาวอ่ะ เออ แต่ว่า เอ่อ ถ้า ถ้าต้องปั่นแบบทำน้ำผลไม้หรือว่าทำเครื่องดื่มต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ แบบเนี้ยมันจะเหมาะกว่าเนาะ อืม ดังนั้นเราก็เลยคิดว่า เออ น่าจะต้องซื้อแล้วแหละนะครับ แม้นว่าจะเป็นเจ้าของร้านเครื่องดื่มที่เขาแนะนำมานะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี้ยเขาก็จะมีบอกเอาไว้นะว่าเหมาะสำหรับใช้ในครัวเรือนมากกว่านะครับ อืม ไม่ อาจจะไม่เหมาะสำหรับการใช้ทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ ใช้ในร้านค้าอะไรแบบนี้นะฮะ อืม ก็ราคาแพงมากนะครับ รวมส่งอ่ะพันห้านะฮะ <laughs> คือเอ่อวันนี้มันวันที่ ยี่สิบแปด เนาะคือตอนแรกเรากะว่าจะเอามาใช้ให้ทันวันที่ ยี่สิบห้า เพราะว่าเราจัดปาร์ตี้ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ทันนะครับ ก็เลยยืมของเพื่อนเจ้าของร้านนมนั่นแหละนะครับ มาทดลองใช้ก่อนเนาะอืมซึ่งก็ใช้งานได้ดีนะครับ ปั่นละเอียดดี แล้วก็เสียงไม่ดังมาก หรือว่าเสียงเพลงกลบก็ไม่รู้ <laughs> วันนั้นนะนะ แต่คราวนี้เราก็ยังเหลือปาร์ตี้อีกวันหนึ่งนะครับอืมช่วงนี้มันเป็นเทศกาลเนาะคำว่าเทศกาลน่ะหลายคนไม่เข้าใจ เทศกาลก็คือมันจะมีมากกว่าหนึ่งวันนะฮะอย่างเช่นเทศกาลสงกรานต์เทศกาลปีใหม่อะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ นี่ก็คือโฉมหน้าภายนอกหรือว่ากล่องของ เจ้าเครื่อง PANASONIC MXM สองหนึ่งศูนย์ S ในวงเล็บ Silver นะครับ Blender with Dry Mill นะ อ่ะภายคุณสมบัติ รูปก็ประมาณนี้นะครับ คุณสมบัติของตัวเครื่องนะครับ อืม เหยือกปั่นเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ ขนาดอยู่ที่ <laughs> ทำไมถอยไปไกลนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้โฟกัสตรงนี้ อ่า capacity นะครับ ความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า ลิตรนะฮะ แล้วก็ working with capacity แต่ว่าแต่ว่าอย่าใส่ให้มันถึง หนึ่งจุดสามห้า นะครับ ใส่แค่ หนึ่ง ลิตรก็พอนะ ซึ่งเข้าใจว่าในที่โถเนี่ย มันน่าจะมีสเกลบอกนะครับ ต่อไปก็คือ dry mill นะฮะ อันนี้ working with capacity ห้าสิบ กรัมนะ ทำงานได้ดีที่ นี่คือ dry mill โถปั่นแบบแห้ง โถปั่นของแห้งนะครับ อ่า อันนี้ก็ใส่ ห้าสิบ กรัมเนาะ ซึ่งมันจะเล็กกว่า เอ่อเครื่องบดสับนะครับ อันนี้แหละคือความแตกต่างเนาะ แล้วก็มอเตอร์นะครับ มี เอ่อ wattage นะครับ voltage wattage มีความกำลังอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะฮะ โอเค ฝั่งนี้ก็จะบอกว่าด้านในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ เอ่อ เอ่อ อันนี้อ่านไปแล้วเนาะ มีมีโถปั่นให้สองอัน twin jug อืม ใช่
ยังไงมีมีอันนี้ด้วย
อ่า ใช่ ตัวคนเนี่ย <laughs> ถ้าถ้าดูคลิปเราทั้งหมดทุกคลิปนะครับ จะพบว่าคลิปก่อนหน้าเนี่ยว่าด้วยเรื่องของเครื่องปั่นที่แบบราคาถูกมากแล้วอันนั้นได้มาฟรีนะครับ ซึ่งนอกจากจะไม่มีระบบ safety แบบต้องไม่ปั่นก่อนที่จะใส่โถเข้าไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีช้อนคนมาให้ด้วยนะฮะ แต่ว่าอันนี้คือมีช้อนคนมาให้นะฮะ เราก็สามารถที่จะกวน ไออีพวกต่อนที่มันอยู่ข้างบน <laughs> ให้มันตกลงไปข้างล่างได้เนาะเพราะว่าเวลาที่เราปั่นเนี่ย เนื่องจากใบมีดมันอยู่ด้านล่างสุดนะครับ พอมันปั่นปุ๊บเนี่ย ของที่มันละเอียดละเอียดน่ะเนื้อมันก็จะแน่น แล้วไอ้พวกที่มันยังไม่ถูกปั่น มันก็จะลอยอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยช้อนเนี่ยมีความจำเป็นมากนะ แล้วก็นี้เป็นใบมีดเนี่ยทำมาจาก stainless steel นะครับ คม durable คือยืดหยุ่นเหรอ ใช่มั้ง <laughs> long life คืออายุยืน อ่า ทนทานนะฮะ ใช้งานได้ยาวนานนะ cutting blades นะ แล้วก็โถปั่นนี่ก็ ปั่นเมล็ดกาแฟ ปั่นพริกอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็อันนี้ช้อนก็คือทำให้การปั่นเนี่ยง่ายขึ้นนะ ไอ้เครื่องส่วนประกอบต่างๆ ถ้ามันมีหลายอย่างอะไรเงี้ยมันก็จะเข้ากันได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ motor protection นะ คือ จะมีการตัดนะครับ การตัดวงจรของตัวมอเตอร์นะฮะ ถ้าเกิดว่ามันแบบร้อนเกินไปหรืออย่างเงี้ยอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีตัวล็อกนะครับ เออ อันนี้แหละที่เราบอกไปนะฮะว่า มันน่าจะเป็นมาตรฐานความปลอดภัยของเครื่องปั่นนะ ก็คือก่อนใส่โถเนี่ย กดปุ่ม ถ้าเผลอไปกดปุ่มอะเครื่องจะต้องไม่ทำงานนะครับ อืม แม้ว่าจะยังตรงนั้นจะไม่ได้คมอะไร แต่ว่าก็ยังเป็นรอยอยู่นะ <laughs> เมื่อเมื่อวานนะ แล้วก็อันนี้พลาสติก weight เอ่อ lightweight นะครับ โถปั่นของเหลวนะครับ น้ำน้ำหนักเบาเนาะอืม ความจุหนึ่งลิตรนั่นแหละนะ leak prevention for sealing lips อ่า เอ่อไอตรง ดูในดูจอ <laughs> ใจลอยนะตากล้องเน่เน่เน่ตรงฐานของเหยือกนะครับ มันจะมีการเชื่อมต่อในส่วนของใบมีดใช่ไหม แล้วคราวนี้มันก็จะต้องมีการเอ่อกันรั่วที่ดีนะครับ มันถึงจะไม่รั่วซึมออกมาเนาะอืมเพราะขึ้นชื่อว่าของเหลวอะมัน มันซึมเก่ง มันรั่วเก่งนะครับ มันสอดแทรกเก่งนะ เออสี่ชั้นนะครับนะ โอเค ฝั่งนี้ก็จะไม่มีอะไรนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบสวยๆ มะม่วง ทำไมต้องเอามะม่วงมา มะม่วงมัน มันเหนียวเหรอ มันปั่นยากเหรอ นะครับ ซึ่งแน่นอนอันนี้คือเราถ่ายกัน อยู่นอกอาคารนะครับ ซึ่งตามบ้านนอกคอกนาเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยทำปลั๊กเอาไว้นะฮะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวแบบ มันโดนฝนโดนอะไรเงี้ย ไฟก็จะช็อตเอานะฮะ แต่วันนี้นะฮะ เรามีอุปกรณ์พิเศษนะครับ นั่นก็คือนี่ <laughs> เรียกว่าอะไรนะ ลูกล้อเก็บสายไฟคุณภาพสูง พร้อมปลั๊กพ่วงและสายไฟความยาว ยี่สิบ เมตรนะฮะ นะ รีวิวละเอียดละเอียดนะครับ ไปชมที่ช่องช่างใจ <laughs> โอเค มาแกะดูของจริงกันสักทีนะฮะ อุ้ยเขาให้เหยือกมาสองจริงเหรอ อันนี้คือรวมค่าส่งพันห้าที่บอกนะครับ ส่วนตัวรู้สึกว่าแพงมาก เพราะว่ากล่องมันใหญ่ เออ รู้ รู้เหตุผลเลย เห็นกล่องปุ๊บรู้เลยว่าทำไมค่าส่งต้องแพงเบอร์นั้นนะครับ เพราะว่ากล่องมันใหญ่ ทำไมกล่องถึงใหญ่ กล้อง <laughs> ทำไมกล่องถึงใหญ่นะครับ เพราะว่ามันมี เอ่อ โถปั่นของของเหลวของเปียกนะครับ มาให้สองโถ ถ้าจาก ถ้าจากที่อ่านนะฮะ แล้วก็รูปตรงนี้เนาะ อืม ซึ่งก็คงไม่หลอกลวงผู้บริโภคใช่ไหม พานา PANASONIC อ่า เปิดสักทีนะครับ ได้เห็นกล่องสักที เอ๊ะ เราแกะถูกทางไหมเนี่ย โอเคนะฮะ อันนี้เป็นฐานปั่นของโถปั่นของแห้งนะ ก็นี่เป็นใบมีดนะครับ จริง รูปดูมันก็ไม่ได้คมนะ แต่ว่าถ้าเอามือไปใส่ระหว่างที่มันทำงานอยู่นี่ก็โน่นแหละครับ โรงพยาบาลสถานีต่อไป อ๋อ ที่ว่าสี่ชั้นน่ะ คือฝาด้านบนเว้ย <laughs> เออ สี่ชั้นกันของเหลวรั่ว คือฝาด้านบนนะครับ อ่า มีทรายว่าจะได้สองโถจริงๆด้วยนะครับ เพราะว่ามีฝามาให้สองฝา หรือเปล่า หรือว่าให้มาสำรอง
อีหลี
อ๋อ เออ โอ้ คือแบบ คือปากเขาก็บอกเนาะ คำแนะนำเขาก็บอกว่า เอ่อ อะไรนะ ให้ใช้ในบ้านใช่ไหม แต่ว่าของที่ให้มาเนี่ย คือแบบอำนวยความสะดวกกับแม่ค้าสุดๆนะครับ สมมุติว่า เอ่อ โถหนึ่งเพิ่งจะปั่นกาแฟไป แล้วลูกค้าคนต่อไปไม่กินกาแฟเลยอะไรเงี้ยนะครับ อืม เขาก็จะหยิบโถนี้มาใช้อะไรเงี้ย เออ อารมณ์เหมือนกับตำปูปลาร้าแล้วก็ตำไทยอะ <laughs> คนที่กินตำไทยก็คือ เอ่อ ส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่ชอบทานปลาร้าใช่ไหม มันก็ต้องมีสองครกแยกกัน เออ อันนี้ก็มีสองเหยือกแยกกันนะครับ โอ้ ให้มาเยอะเกิน <laughs> โถ โถปั่นนี่คือแบบมีความใสมากนะครับ อืม แล้วก็ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นสเกลที่ ที่มากที่สุดนะครับ ที่แนะนำให้ ให้ใส่ของลงไปนะ เพราะว่าความจุทั้งสิ้นมันอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า ใช่ไหม โถนี้นะ แต่ว่าเขาบอกว่าอย่าใส่เกิน หนึ่ง ลิตรนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าขีดนี้คือขีด หนึ่ง ลิตรนะ โอเค อ่า อันนี้เป็นโถปั่นของแห้งนะครับ ก็เอามาใส่มาประกอบกับอันนี้ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม อ๋อ ก็กดเข้าไปเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ ไม่มี ไม่ต้องล็อก
น่าจะหมุนอยู่ หมุนหมุน
เหรอ
กดเข้าไปแล้วก็หมุน หมุน
หมุน หมุนไปไหน นี่เหรอ
ใช่ไหม
ไม่รู้อะ อืม แค่นี้มั้ง เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นของแห้ง ของแห้งก็คือมันจะไม่ได้แบบซึมอะไรเก่งเท่ากับของเหลวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราขอเอาของทั้งหมดลงไป แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะมี สามภาษาเนาะ มีอังกฤษนะครับ อันนี้น่าจะเวียดนามเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นภาษาไทยนะครับ อืม ก็ว่างๆก็ต้องอ่านนะ ควรอ่านนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบัตรรับประกัน ใบรับประกันนะครับ อืม ให้ส่งยังไงเนี่ย หาซอง อ๋อ ไม่ต้อง ไม่มีชิ้นส่วนสำหรับการส่งกลับบริษัทนะครับ เออ ดีดีดี ไม่เข้าใจอ่ะ ที่ผ่านมามันจะต้องมีสองชิ้นที่มีหน้าตาเหมือนกันเนี่ย แล้วก็ชิ้นหนึ่งบอกว่าให้กรอกแล้วก็ส่งกลับบริษัท อีกชิ้นหนึ่งก็กรอกแล้วก็เก็บไว้กับตัวเราเองนะครับ อ่ะ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ ก็คือการได้เห็นการทำงานของตัวเครื่องนะฮะ อืม โอเค อันนี้เป็นตัวฐานนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทดลอง เอ่อ ระบบ safety ให้ดูนี่นี่เนี่ยที่เขาบอกว่าให้ใช้ในครัวเรือนเท่านั้นนะครับ สำหรับใช้ในครัวเรือน อ่าเราคงไม่ได้ใช้ตลอดหรอก สุดท้ายก็คงเป็นแม่เราแหละ ที่ได้ใช้นะฮะ ก็เดี๋ยวเอาโถบดสับอันนั้นของแม่ให้ให้พี่สะใภ้ไป แต่ว่าโถมันต่างกันมากนะครับ สำหรับเครื่องบดสับมันโถมันจะใหญ่กว่านี้มากนะฮะ อืม นั่นเป็นเหตุผลที่ อ่ะ นี่ปุ่มก็จะเป็นแบบมินิมอลนะฮะ มีแต่เปิดกับปิดแค่นั้น เนี่ยเห็นไหม เสียบปลั๊กแล้วนะ แต่ว่ามันก็คือแบบกดไม่หมุนเลยนะฮะ เพราะว่ามีความ safety นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองปั่นโถของแห้งก่อนนะครับ อืม มีความเหม็นไหม้ออกมาหรือเปล่า นิดนึงนิดนึงนะฮะ ไม่เป็นไร เพราะว่ามันของใหม่ แบบ virgin อ่ะ <laughs> อืม ต่อไปเป็นโถปั่นของเปียกนะครับ ก็อันนี้มันจะมีล็อกเนาะ ก็ใส่ลงไปให้ตรงล็อกนะครับ แล้วก็ปิดฝา ระวังนิดนึงเนาะ คือแบบ เอ่อ ถ้าอย่างนี้คือมันพร้อมใช้งานได้เลยนะ เนี่ย ปั่นได้เลยนะ หมายความว่าถ้าเราแบบ เอ่อ ยังไม่ได้ปิดฝาแล้วแบบ อะไรก็ตามแหละ แล้วเราเอามือลงไปอย่างเงี้ย คือโรงพยาบาลนะครับ <laughs> นะ ต่อนิ้วนะ อะไรอย่างงี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยก็ ปิดฝาก่อนนะฮะ อืม แล้วก็ ใส่นี้ลงไป อะไรอย่างงี้นะครับ โอเค อ่ะ ก็ หาลายปิดคลิปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเอาโถออกมาโชว์ให้ดูว่าแบบ เฮ้ย มีโถปั่นของเหลวให้ โถปั่นน้ำให้สองโถจริงๆนะ อย่างนี้ นะฮะ ที่โชว์ตรงนี้เลย ยกเว้นอันนี้ไม่ต้องโชว์ ถอดปลั๊กก่อน เพื่อความปลอดภัยนะ ดู อ่า จัดฉากกันไป ปิดกล่องนิดนึง โอเค เห็น เห็นครบไหม โอเคนะครับ อ่ะ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับการแกะกล่องและทดลองใช้งาน PANASONIC MX-M สองหนึ่งศูนย์ สี Silver หรือสีเงินนะครับ เป็นเครื่องปั่นพร้อมกับโถปั่นแห้งที่มีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะฮะ เหมือนเดิมนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ เอ้ยไม่ใช่ ใช่กดชอบกดไลค์ <laughs> ใช่กดแชร์ แค่ subscribe นะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ